โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บผม DID Store Shop นะครับทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ID นะครับผมในงบหลักสิบก็วันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้เลยนะทุกคนก็ก่อนอื่นนะผมเดี๋ยวเราต้องสมัครกันก่อนนะทุกคนสำหรับวิธีการสมัครเว็บนี้นะผมก็ง่ายๆนะทุกคนทางด้านบนจะเป็น user นะผมบรรทัดที่2จะเป็นรหัสผ่านนะผมบรรทัดที่3ก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยครับผม พอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ก็คือเติมเงินนะผมครบ299จะได้เครดิตคูณ2นั่นเองนะทุกคน ก็นะครับผมเติม300เราก็ได้600นะทุกคนเติม500เราก็จะได้1,000เลยนะทุกคนก็ใครที่แบบว่าสนใจอันไหนก็ รอเลยนะครับทุกคนโอเคครับผมก็นะครับผมตอนนี้นะก็ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับผมสำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้ก็จะเป็นการเติมแบบซองของขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมซองของขวัญไม่เป็นก็สามารถดูคลิปตรงนี้ได้เลยนะทุกคนดูคลิปตรงนี้แล้วก็ลิงก์ซองของขวัญมาใส่ตรงนี้นะผมแค่นั้นก็ง่ายๆนะครับผมแล้วก็นะผมสำหรับวิธีการเติมโค้ดครับผมใครอยากได้โค้ดนะผมก็ ใส่โค้ดตามพี่ได้เลยนะครับทุกคน ใส่โค้ดนี้นะครับผมเนี่ย ก็ DID นะผม-1104นะครับแล้วก็กดตรวจสอบไปได้เลยครับ โอเคทุกคนพี่ได้100นะครับทุกคนใครได้เท่าไหร่นะผมคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคนแล้วก็เอา โอเคเดี๋ยวเราไปดูนะว่าวันนี้จะเอา ID อะไรดีครับทุกคน ก็จะมีแบบ ID แบบให้เลือกมากมายนะทุกคน ก็เดี๋ยววันนี้พี่ขอเป็น ID หมัดเทพละกันนะทุกคนจัดเลยดีกว่าครับผม เฮ้ยทุกคนพี่ได้มาแล้วครับทุกคนสำหรับ ID นะผมหมัดเทพนะทุกคน โอเคเลยนะผมเป็น ID ที่เชื่อมเฟซนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าผมว่ามันจะตึงขนาดไหนนะไปดูครับผม โอเคผมก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็จะเป็น ID นะผมมีหมัดนะหมัดเลเวล5นะทุกคน นี่ฮะโคตรตึงนะทุกคน นะครับผมแล้วก็มีเสื้อนักแข่งครับมีปืนอัพเลเวล7ด้วยนะครับทุกคน ปืนอัพเลเวล7ครับผมแล้วก็มี เสื้อนักแข่งกางเกง red light ครับผม นี่ฮะโคตรตึงนะทุกคนดูดิ สำหรับใครที่อยากได้ ID แบบนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนคือแบบมีท่า ดูดิท่าหมัดเลเวล5ด้วย คือแบบตึงอ่ะตึงอ่ะทุกคน โอเคครับผมก็ประมาณนี้ผมก็สำหรับใครที่อยากได้ไอดีแบบนี้แต่พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับทุกคนโอเคผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าผมนี่ก็บ๊ายบายครับ